อาได้ส่งตัวแทนคืออิงชาบีเอ็เฟติเอกไปนะคะทีนักคู่ที่ถูกเฮ้ยฮุบเฮ้ยเ้าด้วยครับทุกคนแม่นอะไรขนาดนี้อีกลูกอีกลูกโอ้โหโคตรแม่นนักกีฬาดัมเบลวัน ชาแล้วแล้วเป็นานคุณการ์ตูนได้อย่างไรหนูหนูโชว์ฝีมือทุกคนดูดูนะเข้าทุกลูกแรงเหลือล้นนะคะเนี่ยอีกลูกหนึ่งนะคะอีกลูกหนึ่งนี่มันนักกีฬาทีมชาติ